สวัสดีครับอาจารย์หนุ่มครับวันจันทร์ที่ เก้า เมษายนนะครับ แปดนาฬิกาหกนาทีนะครับเดี๋ยวดูภาพรวมรายสัปดาห์ เอ็กซ์ เค ยู นะครับ ก่อนจะไปดูภาพล่าสุดจะไปดูภาพย้อนหลังหน่อยครับ ภาพย้อนหลังคือ นะครับ เอ็กซ์ เค ยู ให้ดูตอน ตอนค่ำๆก่อนแล้วกันนะครับอันนี้เวลา เกือบเกือบทุ่มนะฮะเกือบเกือบทุ่มเนี่ยมันเป็นภาพของการ กลับลงมาก่อนนะครับ high ไว้ทำตรงนี้ประมาณ หนึ่งเก้าสามแปดใช่ไหมครับแล้วก็เขาก็เป็น sideway down ลงมานะครับทำ low ใหม่ไว้ที่ หนึ่งเก้าสองเจ็ดโดยประมาณนะครับหลังจากนั้นก็มีการยก high ยก low ขึ้นมานะครับถ้าดูลักษณะการย่อแบบนี้ลงมานะครับก็ยังมีโอกาสจะ new high อยู่นะครับมีโอกาสหมายความว่า มีโอกาสจะผ่าน high เดิมมานะครับหนึ่งเก้าสามแปดบวกๆนะครับทีนี้ถ้าไกลกว่านั้นหน่อยก็จะมี หนึ่งเก้าสี่ศูนย์ นะครับ ภาพถัดมาก็คือเข้าไปไกลไกลพอสมควรนะครับทีนี้ดูคำพูดนิดนึงนะครับก็คือ มันขึ้นมาอยู่ใช่ไหม นะครับอันนี้คิดว่านะครับ คิดว่าขึ้นต่อนะครับ สี่หนึ่งสี่ห้า ก่อนนะครับก็คือก็มองขึ้นต่อเพราะว่า อันนี้ในพอดีผมดูตอน ตอนสองทุ่มครึ่งนะฮะเดี๋ยวพาไปดูอีกทีว่าสองทุ่มครึ่งมันมีตัว กองทุนทองคำนะครับเขา กราฟเขาเริ่มจะดีดขึ้นนะครับผมก็เลยว่านะครับให้ดูตอนสองทุ่มสามสิบไปก่อนนะครับพอหลังสองทุ่มสามสิบนะตอนนี้ประมาณ สองทุ่มสามสิบหกเนี่ย มันเราเริ่มจะมองออกแล้วว่ามันมันน่าจะขึ้นต่อเพราะว่าอ่ามีสัญญาณบางอย่างนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะ นะครับพอหลังสองทุ่มสามสิบเนี่ยเขาก็ไล่ขึ้นมาไล่ขึ้นมาไล่ขึ้นมานะครับ ไล่ขึ้นมาเสร็จ นะครับ อ่า ประมาณ สี่ทุ่มสิบห้านะครับผมคาดว่าเขาจะย่อนะ นะครับคาดว่าจะย่อถ้าย่อลึกหน่อยก็มีสี่หนึ่งสามเก้าสามหกนะครับตอนห้าทุ่มมันอัปเดตภาพนี้ไป ภาพนี้คือการย่อลงมานะเพราะว่าที่บอกว่ามันจะย่อเพราะว่าสัญญาณมันเริ่มมานะครับแต่ว่ามันลักษณะมันเป็นการย่อนะ นะครับคือถ้าเรามองนะครับลักษณะการเคลื่อนที่ การขึ้นรอบใหญ่สักรอบหนึ่งนะครับ นะตั้งแต่ตรงนี้นะตรงนี้มันประมาณสองเจ็ดนะครับ สองเจ็ดขึ้นมา สี่สิบแปดนะตรงนี้ยี่สิบเอ็ดเหรียญนะฮะยี่สิบเอ็ดเหรียญนะ ยี่สิบเอ็ดเหรียญจุดดีนะแล้วก็เริ่มย่อ สัญญาณมันเริ่มย่อมันจะมีเวลา pattern มันจะย่อเป็น A เป็น B แล้วก็เป็น C นะพอจบตรงนี้ใช่ไหมครับแนวใดแนวหนึ่งเนี่ยสามแปดสามเก้าเนี่ยมันก็ไล่ขึ้นต่ออันนี้ก็จะขึ้นต่อ อ่าทีนี้เรามาดูภาพ เรามาดูภาพเช้านี้นะมันไปไหนนะ ภาพเช้านี้เราดูที่อ่า Trading View นะฮะ Trading View ก็อันนี้ผมทำกราฟิกไป นะครับส่งให้พวกเราดูไปแล้วนะ อ่าอ่าที่ส่งไปก็รูปนี้แหละรูปเดียวกัน นะครับเดี๋ยวอธิบายวิธีคิดตรงนี้หน่อยนะครับ คือ ตรงนี้เนี่ย ถ้าเราพิจารณาจุดต่ำสุดที่มันใกล้ที่สุดนะครับที่มันกรอบการเทรดนะฮะ กรอบล่างมันอยู่ที่หนึ่งเก้าหนึ่งห้านะครับกรอบบนตรงนี้อยู่ที่หนึ่งเก้าห้าศูนย์นะครับ ลักษณะถ้ามันเป็นแบบนี้นะครับคือการ sideway down ตรงนี้มันจบแล้วนะเราก็มีการยก high ยก low ยก high ยก low เป็น sideway up ขึ้นมานะครับเมื่อคืนก็ผ่านหัวนี้มานะครับน่าจะเป็นหัว B นะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยถ้าเราพิจารณาชุดก่อนหน้านี้ ขึ้นมานะครับหนึ่งเก้าห้าศูนย์นะครับแล้วก็ย่อลงมาเป็น เป็น A นะครับเป็นลักษณะการย่อทิศทางลงนะครับแล้วก็เด้งเป็น B เป็น rebound ทิศทางขึ้น นะครับทิศทางขึ้นนะเป็นอักษร B แล้วก็ปรับลงมาใหม่ลงเป็นเป็นคลื่น C นะครับอันนี้เป็น sideway up อ่าเขาเรียกว่ากรอบ sideway นะครับน่าจะจบแล้วพอจบเสร็จเนี่ย ก็สังเกตว่ามันมีตั้งรอบขึ้นมายก high ยก low ยก high ยก low นะครับ break trend line ไปนะครับเราตี trend line นะครับตรงนี้พอพอเขาเบรกไปเนี่ย มันมันก็เป็น confirm ว่ามันน่าจะเปลี่ยน แนวโน้มขึ้นมาต่อที่ทางนี้นะครับแต่ถ้าดูในคลิปย่อในเมื่อวานนะถ้าใครฟังคลิป นะครับผมอัปเดตคลิปไว้ตั้งภาคเช้าภาคบ่ายนะ ภาคเช้าภาคบ่ายนะไปดูตรงนี้ดีนะครับผมอธิบายกรณีศึกษานะครับ sideway up แล้วก็ตอนค่ำๆอัปเดตอีกทีหนึ่งตรงนี้ นะครับก็มันเกี่ยวกันนะครับถ้าดูอันนี้ถ้าถ้าเรา ดูวิธีคิดนะเราก็ดูตั้งแต่คลิปแรกมาคลิปสองมานะครับแต่ถ้าบอกว่าเราดูเฉพาะแผนเนี่ยเราก็ดูแผนล่าสุดละกันนะครับก็ถ้าแผนล่าสุดเราก็ดูอ่าเราดูตรงนี้นะ คือลักษณะตรงนี้เนี่ยเมื่อวานมันเป็น sideway up มานะครับเดี๋ยวผมเขียนตรงนี้เพิ่มนิดนึงนะครับ ตรงนี้เมื่อวานก็เป็น A B A แล้วก็ B นะครับแล้วก็เป็น C แล้วก็เป็น X wave นะครับชุดนี้เป็น A ชุดนี้เป็น B และอันนี้เป็น C นะครับคือ C มันมัน C ยาว C ยาวนะครับ ในใน A B C ชุดนี้นะครับ ภาพเมื่อวานนะผมทำคลิปไปแล้วนะครับให้อธิบายทีว่า มันมันน่าจะเป็นซิกแซกนะครับกรอบกรอบอยู่นี้ ตัว A นะครับย่อ B ขึ้น C เนี่ยตรงนี้เป็นซิกแซกนะครับ แล้วก็เชื่อมด้วย X wave เล็กๆตรงนี้ พอเชื่อม X wave เนี่ยครับ มันก็จะเป็น X นะครับแล้วก็จะต่อด้วย A B C ชุดหนึ่งไอ A ตัวเนี้ยมันขึ้นไปเยอะนะครับแล้วก็ B ก็ย่อลึกพอประมาณนะครับ C มันขึ้นยาว อันเนี้ยมองว่าเป็น flat flat กลุ่มหางยาวนะครับอาจจะเป็นกลุ่ม elongate ก็ได้นะ นะครับหางยาวสังเกตว่าพอเราวัดขึ้นไปเนี่ยมันจะยาวมาก นะครับทีนี้ภาพเมื่อคืนก็คือช็อตนี้แหละยก high ยก low ยก high ยก low นะครับชุดเนี้ยนะครับถ้าตรงนี้คือ zigzag A B C ชุดแรก ชุดถัดมาเป็น X wave นะครับแล้วก็ A B C ชุดหนึ่งตัวนี้จะเป็น flat นะครับแฟดกลุ่ม ตัว C ยาวนะครับจะขึ้นทิศทางขึ้นถ้างั้นเราไปดู ภาพทีละชุดนะครับ ตรงนี้นะครับตัวเลขที่ กำลังขึ้นอยู่เนี่ยนะครับจริงๆมันอยู่เอฟเฟกที่จากชุดตรงนี้ นะครับถ้างั้นเดี๋ยวผมจะพาไปดูใกล้ๆนะอันนี้เราดูใน time frame หนึ่งชั่วโมงนะครับหนึ่งชั่วโมงเนี่ยถ้าดูแท่งราคามันน้อยไปนะครับแนะนำให้ดูสัก อ่าสิบห้าหรือสามสิบนะผมดูสิบห้านะครับ ตัว เราดูภาพตรงนี้เนี่ยภาพเมื่อคืนน่ะที่เขาไปติดแล้วก็ย่อนะที่ผมบอกว่าเรามันน่าจะย่อนะ มันมาจาก detail ตรงนี้นะอ่า ถ้าเราเห็นตอนค่ำๆนะครับเขาย่อลงมาตรงนี้เย็นๆนะครับ หกโมงสี่สิบ โดยประมาณนะ พอมันย่อลงมาเสร็จมันไล่กลับพอไล่กลับเนี่ยมันทำหัวใหม่ไว้ตรงนี้ ใช่ไหมครับแล้วก็ ย่อมาทีลึกตรงนี้เห็นไหม นะครับ ไอชุดที่มันขึ้นไปตรงนี้มันเอฟเฟกต์กับชุดนี้ อ่าถ้างั้นเราวัดดูนะฮะ ตอนที่เราวัดดูเนี่ยนะครับวัดแบบนี้ ใช้ low นี่ใช้ high นี่นะ แล้วก็ low นี่ครับ มันมันไปถึงแนวสำคัญแล้วนะครับ หนึ่งร้อยหกจุดแปด นะครับมันมันมันก็เลยพักได้ที่ที่บอกพวกเราตอน อ่าตอนนั้นไปว่า มันน่าจะพักตอนสี่ทุ่มอ่ะเพราะผมว่ามันเห็นสัญญาณตรงนี้แหละ อ่าเห็นสัญญาณตรงนี้แหละว่าว่ามันจะพักก็เลยก็บอกว่ามันน่าจะพักนะครับทีนี้อ่าถ้ามันขึ้นไปถึงแล้วเนี่ยนะครับเวลาพักมันพัก pattern ประมาณไหนนะครับ ก็ pattern มันน่าจะเป็น standard สามขานะครับ อ่าเดี๋ยวผมเขียนคลื่นย่อยให้ดูเป็นกรณีศึกษาดีกว่านะ นะครับอันนี้อันนี้เราจะพอพอเป็น อ่าเป็นเทรนได้นะครับ นับหนึ่งนะเป็นตัวเลขโรมัน อ่าถ้าตัวอักษรใหญ่ไปก็ปรับปรับนิดนะครับ ยี่สิบพอ นะครับ พอมีหนึ่งนะครับเขาก็ทำโลสองตรงนี้ อ่าประมาณนี้นะครับแล้วก็ พอเรารู้ high หนึ่ง low สองเนี่ยเราวัด high สามได้ high สามมันก็จะเป็น ทิศทางขึ้น นะครับหลังจากนั้นหลังจากนั้นที่เราบอกเขาจะย่อเวลาเราย่อเนี่ยนะครับ เราจะใช้ความสัมพันธ์ของ Fibo วัดนะครับก็คือใช้ low เนี่ย low สองเนี่ย วัดใช้ retest นะครับวัดเอา แล้วก็ high high สามใช่ไหม นะครับด้านบนผมตี trend line มานะมันมันแตะด้วยนะครับ มันมาแตะด้วยนะครับอันนี้โดยเทคนิคนะ นะครับ trend line ก็สำคัญนะครับ ลงมาแตะแล้วก็เด้งนะครับแต่ถ้าเราดูตามสัดส่วนเนี่ยถ้าเราไม่ตี trend line เราก็จะดูสัดส่วนว่า ถ้าตรงนี้มันขึ้นไป หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไอชุดที่ย่อมาเราจะมองลงมาทางนี้ สามสิบแปดจุดสอง นะ เปอร์เซ็นต์ ถ้าลึกกว่านั้นก็คือห้าสิบ นะครับลึกกว่านั้นมี หกสิบเอ็ดจุดแปด อ่าถ้าในกรณีลึกกว่านั้นมี แปดสิบเอ็ด นะครับการที่จะลงมา สาม แปด สอง ห้าสิบ หก เอ็ด แปด แปด เอ็ดเนี่ยมันมันเกี่ยวกับชุดไหนครับ มันเกี่ยวกับชุด sideway down ตรงนี้ไง นะครับมันเกี่ยวกับตรงนี้ ทีนี้การที่เราจะบอกว่ามันจะย่อขนาดไหนเนี่ย คือถ้าเราเห็นแค่เพราะหัว หัวสามกับ low สองเนี่ยเราก็วัดรอไว้นะครับแต่ว่าเวลาระหว่างทางที่มันเคลื่อนที่อยู่เนี่ยพอเราเห็นอะไร detail มากขึ้นเราจะเราจะมองว่ามันน่าลงถึงไหน นะครับถ้าตามสัดส่วนเนี่ยมันเกือบเกือบห้าสิบเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมครับเกือบห้าสิบเปอร์เซ็นต์แต่ว่า จริงๆแล้วในภาพลองๆเนี่ยนะฮะ ในภาพลองๆที่ผมตีให้พวกเราดูไปนะ เนี่ยภาพเนี้ยภาพนี้มันมาจากไหน มันมาจากการลงมาก่อน หาลงมาก่อนนะแล้วก็เด้งแล้วก็ลงมาก่อนเนี่ยนะครับวิธีวัดเนี่ยเราวัดลงมาแบบนี้ใช่ไหม นะเดี๋ยวผมจะให้ดูใน ในภาพ time frame ย่อยนะว่าเวลาเรามองเนี่ยนะครับคืออันนี้เป็นกรณีศึกษานะครับถ้าเรามองละเอียดอ่ะบางทีอาจจะต้องดูแต่ว่าบางทีถ้าเราเทรดแบบ position แบบถือใน time frame ใหญ่เนี่ย เราทนเหวี่ยงอะไรได้เนี่ยเราอาจจะไม่ดูมากขนาดนี้ก็ได้แต่ว่าถ้าบางทีถ้าเราเชิง trading เก็งกำไรระยะสั้นเนี่ยมันมีผลนะมันมีผลเราก็จะดูใน time frame เล็กด้วยนะ อ่าถ้าอย่างนั้นเรามาดู ถัดมาพอมันจบคลื่นสามเสร็จนะครับที่มันลงมานะฮะก็น่าจะเป็นคลื่นสี่แล้วทีนี้ นะครับคลื่นสี่เวลา การลงคลื่นสี่มานะครับมันมีย่อได้หลายระดับนะครับโดยพฤติกรรมการ sideway down นะครับแต่ว่าลักษณะการย่อมาเนี่ยถ้าตราบใดที่เขาย่อมาแล้วก็ไม่มาซ้อนหัวนี้นะ หัวหนึ่งนะครับดูตรงนี้อีกทีนะ จุดที่เราพิจารณานะครับถ้าเราพิจารณาว่ามันเป็นเทรนด์นะครับ จุดเริ่มต้น เราจะมีจุดเริ่มต้นด้วยครับในรอบเล็กๆเนี่ยนะครับมันจะมีจุดเริ่มต้นอยู่นี่ อ่าตรงนี้เป็นจุดเริ่มต้นนะครับ low ศูนย์ นะครับ low ศูนย์ขึ้นมาทำ high หนึ่งนะครับอ่าด้านบนเราพิจารณา high นะครับด้านล่างเราพิจารณา low นะครับขึ้นหนึ่งย่อสองเนี่ยขึ้นสามจบใหม่มันจะย่อลงสี่ สี่เนี่ย ถ้าโดยพฤติกรรมเนี่ยไม่ควรจะ มาซ้อนตรงนี้ นะครับไม่ควรมาซ้อนหัวหนึ่งนะครับแต่ว่าเมื่อคืนก็ย่อลึกพอสมควร นะครับแต่ยังไม่ซ้อนนะถ้ายังไม่ซ้อนเนี่ยมีโอกาสที่จะขึ้น high ห้าซึ่งมันมีโอกาสจะ new high นะครับ new high หมายความว่า เดี๋ยวมันจะทำจุดสูงสุดใหม่เหนือ high สามไปอีกหน่อยหนึ่ง นะครับก่อนจะพักเดี๋ยว นะครับ เวลามันพักเนี่ยเราต้องตามดูทีว่ามันจะพักตรงโซนไหนนะครับแต่ว่าเวลา พอเราเห็นข้อมูลเพิ่มเติมมานะครับ ทิศทางขึ้นห้าเนี่ยมันจะไปทางเนี้ย นะครับมันจะผ่านตัว ขึ้นสามไปนะครับ อันนี้อาจจะมองเป็น impulse standard ได้ครับ นับเป็น อ่า อันนี้คือหนึ่งใช่ไหม สอง อันนี้คือสามเนี่ย แล้วก็ที่ย่อลงมาคือสี่ แล้วก็จะไปห้าเนี่ยนะครับ เดี๋ยวเราวัดห้าได้ นะครับ แต่เมื่อกี้ผมบอกว่า ถ้า ถ้าเราเห็น detail เยอะๆตรงนี้นะ เราจะวัดเป้าลงขานี้ได้ ชุดนี้เนี่ย ถ้าเราไปดู ในทฤษฎี wave นะครับ ถ้าเราเห็นขาแรกเนี่ย เราวัดเด้งขึ้นไป ขานี้มันเด้งขึ้นไปเกิน หกจุดแปด นะครับ ถ้าในเชิงเทคนิคเราเรียกว่า แฟดนะครับ แฟด สังเกตว่าเขาหลุด low ลงมา พอหลุด low ลงมาเนี่ย มันกลายเป็นแฟดหางยาวนะครับ ภาพมันก็กลายเป็นแบบนี้ มันลงมาก่อนใช่ไหมครับ เป็น A นะครับ แล้วก็เด้งขึ้น B ไป B เนี่ยเกิน หกจุดแปด นะครับ ก็เข้าข่ายแฟดเข้าข่ายแฟดเนี่ยทิ้งทิ้ง C ยาวมา พอทิ้ง C ยาวมาเนี่ยมันหลุด low นะครับ หลุด low เนี่ย พอหลุด low เนี่ยเราเห็นข้อมูลจากตรงนี้ ถ้าเราเห็นข้อมูลจากขึ้นตรงนี้นะฮะ A เราวัดลงมานะครับ ใช้ตัว Fibo นี่นะ extension นะครับ แล้วก็ไปวางที่ high high B นะครับ สัดส่วนนะครับ ถ้าเกินร้อยอยู่ลงนี่นะ หนึ่งเก้าสามเก้านะ นะครับ เกินร้อยมานิดหนึ่งแล้วก็เด้งกลับ นะฮะ อันนี้เป็นวิธีวัดขา C นะ นะครับ ในภาพแรกผมวัดตัวนี้ไว้เห็นไหม ผมจะวัดแบบนี้ไว้นะครับ เรารู้ low สอง กับ high สาม ถ้าเราวัดแบบนี้ ก็แนวแนวสำคัญก็จะเห็นตามที่เรา คร่าวๆนะประมาณนี้นะ มันก็ลงมาทิศทางนี้ไง นะครับ แต่ถ้าเราเห็น detail ชุดที่เด้งเพิ่มเติมเนี่ย เราจะวัดได้อีกแบบหนึ่ง มันจะละเอียดกว่า นะครับ ถ้าถ้า concept แบบนี้ก็คือลักษณะถ้าแนวโน้มมันยังทิศทางขึ้นแบบนี้นะ นะครับ ถ้าแนวโน้มทิศทางขึ้นอย่างเงี้ย ถ้าเขาย่อมาเราควรจะรับ buy นะครับ เราควรตั้งรับ buy แต่ว่าบางที เราเราเทรดเมืองไทยใช่ไหมครับ บางทีหลังเที่ยงคืนเนี่ย เราไม่มีเวลาเฝ้าหรอกนะครับ อาจจะตั้งตั้ง pending buy ไว้ นะครับ buy limit ไว้อะไรประมาณนี้นะ นะครับ เวลาเราจะรับก็รับตามแนวสำคัญ แต่ว่าถ้าตาม concept เนี่ยนะครับ ถ้าเรามองว่ามันขึ้น มันจะไม่ซ้อนหัวนี้ หมายความว่า มันจะไม่ลงมาถึง หนึ่งเก้าสามสามแปด นะครับ มันถ้าเคสเนี่ยมันมันก็มาเด้งแถวนี้เห็นไหม นะครับ ทีนี้ถ้าเราเห็นข้อมูลตรงนี้ครบแล้วนะครับ ถ้าเราเห็นอ่าคลื่นสี่แล้วนะครับ เราเห็นคลื่น คลื่นสามคลื่นสองเนี่ยพอข้อมูลเราครบเนี่ย เราพอจะ forecast ตัว คลื่นห้าได้นะครับคลื่นห้าที่ทางขึ้นเวลาเราวัดเราวัดคลื่นแบบนี้นะครับ ใช้ low อ่าใช้ตัวนี้ครับ Fibo extension นะ ใช้ low นะครับ ใช้ high high สามใช้ low สอง high สามแล้วก็ใช้ low สี่ นะครับอ่า forecast เป้าขึ้นก็ประมาณนี้ อันนี้โดยตามสัดส่วนนะ นะครับ แต่ว่าใน detail ย่อยสังเกตว่ามันมียก high ยก low อีกแล้วนะ ตรงนี้เนี่ย ถ้าตรงนี้คือคลื่นห้า ในคลื่นย่อยตรงนี้มันมีคลื่นย่อยอยู่นะครับ ยก high ยก low กำเริ่มจะยก high ในวันจันทร์นะครับ มีโอกาสจะผ่านมาตรงนี้มาเหมือนกันนะ นะครับ แล้วก็ค่อยย่อแล้วก็ขึ้นนะ จริงๆ ถ้าเราดู detail ตรงนี้เราวัดได้เหมือนกัน นะครับ เดี๋ยวผมเอาตัวนี้ออกกันนะ อ่า เดี๋ยวตัวเลขตัวนี้คร่าวๆเขียนไว้หน่อยดี เขียนไว้หน่อยนะครับ อันนี้เป็นกรณีศึกษานะ ช้าๆ ดูช้าๆนะครับ ยก high ยก low ขึ้นมา ตรงนี้ถ้าสัดส่วนเราเทียบ อ่าสามกับสี่เนี่ย เรามองห้าเนี่ย เวลาเขามองเขาขึ้นมาเราดูตัวเลขคร่าวๆประมาณนี้ อ่า มันจะมีสี่สิบแปดนะครับ สี่สิบแปด ห้าสิบเอ็ดนะครับ ห้าสิบห้า นะครับ ก็คือชุดนี้แหละ ตั้งแต่นี่ไปนี่ ตั้งแต่นี่ไปนี่นะ นะครับ แต่ในภาพรอง เราจะเห็นว่าเขาเริ่มยก high ยก low ในชุดเล็กนะครับ แล้วมันปิดตลาดไปก่อน ในภาพรองเราเห็นว่าเราเห็นเห็น low low จุดเริ่มต้นนี่นะครับ แล้วก็ high หนึ่งตัวนี้ แล้วก็ low สองเนี่ย อ่า ตรงนี้นะครับ อาจจะขึ้นมาห้าสิบแล้วก็ย่อมา ถ้าย่อรอบมาย่อลงมารอบหน้าเนี่ยไม่หลุดตัวหนึ่งเก้าสี่สี่มันจะขึ้นไปใหม่ชุดหนึ่ง นะครับ ก็สัดส่วนก็พอๆกันนะครับ คือบางทีเราถ้าเราเทรดใน position ที่ถือ time frame โตๆเนี่ยอาจจะไม่ดูไม่ต้องดูบ่อย ชั่วโมงเราดูทีก็ได้ แต่ว่าถ้าบางทีถ้าเราวิเคราะห์เป็นกรณีศึกษาเนี่ย มันจะมี movement การเคลื่อนที่แบบนี้นะครับ คือในขึ้นมันก็มีย่อใช่ไหมครับ แต่ว่าบางทีถ้าเรามองขึ้นเนี่ยเวลาเราจะรับเราก็รับตอนเขาย่อนะครับ ถ้าเรามีความเข้าใจเรื่อง pattern การ การเคลื่อนที่ในการย่อในการเด้งอะไรเนี่ยนะครับ มันจะช่วยให้เราเข้าได้แม่นยำกว่า คือ ถ้าเราคาดว่ามันขึ้นมาตรงนี้สามเสร็จมันจะพักลงสี่เนี่ย เราไม่ควรจะไป buy ไล่แถวนี้ เพราะว่า มันจะย่อลึกที่ทางนี้ไง นะครับ พอย่อเสร็จ เรา sell มา สมมติว่าเรา sell มานะครับ สมมติว่าเราเรา sell สั้นๆลงมา แล้วเราไม่ปิด พอไม่ปิดเนี่ยเขาลากเรากลับ ใช่ไหมกลายเป็นเราผิดทางอีกแล้ว นะครับ อันนี้ไอเดียของ เอ็กซ์ อี ยู นะครับ คาดว่านะครับในสัปดาห์หน้าเราดูราคาเปิดก่อนน่าจะดีนะฮะ ถ้าเปิดมาไล่ขึ้นมาเลยเนี่ยอาจจะมาติดแถวนี้ห้าสิบแล้วอาจจะมีย่อบ้างนะครับ ถ้าย่อไม่ลึกมากขึ้นต่อนะห้าสิบห้า หกสิบนะครับ ในภาพใหญ่กว่า มันมีแนวต้านสำคัญอยู่ที่ หนึ่งเก้าหกห้า นะครับ เราก็ไปลุ้นหัวนั้นอีกที นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เอ็กซ์ เอ ยู ยู เอส ดี สวัสดีครับ